Hello students, how are you? สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นอย่างไรบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย วันนี้ก็พบกับครูปลาอีกแล้วนะคะ เป็นครั้งที่ 4 แล้วเนาะสำหรับบทเรียนภาษาอังกฤษของพวกเรานะคะ ก็ขอกล่าวยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ชั้นเรียนภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้ครูปลาก็มีบทเรียนที่น่าสนใจอีกเช่นเคยมาฝากพวกเราค่ะ ก็ไปดูกันเลยว่าครูมีบทเรียนอะไรมาฝากพวกเรานะคะ ค่ะสำหรับบทเรียนในวันนี้เราจะเรียนเรื่อง What do I have หรือแปลเป็นไทยว่าฉันมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ครูปาก็จะสอนพวกเราว่า ถ้าหนูอยากพูดว่า หนูมีตุ๊กตาหนึ่งตัว หนูมีหนังสือหนึ่งเล่ม หนูมีดินสอหนึ่งแท่งเนี่ย พูดอย่างไรบ้างภาษาอังกฤษนะคะ ก่อนอื่นก็ไปดูกันคำศัพท์กันเลยนะคะ ครูก็มีคำศัพท์มาฝากพวกเรา คำที่หนึ่งนะคะ plane อ่านว่า plane plane แปลว่าเครื่องบิน คำที่สอง doll อ่านว่า doll doll แปลว่าตุ๊กตา คำที่สาม book อ่านว่า book book แปลว่าหนังสือค่ะ ทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ plane เครื่องบิน doll ตุ๊กตา book หนังสือค่ะ คำที่สี่ bag อ่านว่า bag bag แปลว่ากระเป๋าค่ะ คำที่ห้า ball อ่านว่า ball ball แปลว่าลูกบอลค่ะ คำที่หก hat อ่านว่า hat hat แปลว่าหมวกค่ะ ทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ bag แปลว่ากระเป๋า ball แปลว่าลูกบอล hat แปลว่าหมวกค่ะ คำที่ 7 นะคะ cat อ่านว่า cat cat แปลว่าแมว dog อ่านว่า dog dog แปลว่าสุนัขค่ะ และคำสุดท้าย umbrella อ่านว่า umbrella แปลว่าร่มค่ะ ทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ cat แปลว่าแมว dog แปลว่าสุนัข umbrella แปลว่าร่มค่ะ คราวนี้ก็มาดู บทพูดกันเลยนะคะ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งถือตุ๊กตาอยู่ในมือนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้พูดว่า I have a doll. I have a doll. ประโยคนี้แปลว่า ฉันมีตุ๊กตาอยู่หนึ่งตัวค่ะ คราวนี้เด็กผู้หญิงก็ไปเจอเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ถือลูกบอลเอาไว้ในมือ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็พูดว่า He has a ball. He has a ball. แปลเป็นไทยก็คือเขามีลูกบอลอยู่หนึ่งลูกค่ะ คราวนี้เด็กผู้หญิงก็เดินไปเจอเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งค่ะ เธอถือร่มอยู่ในมือ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็เลยพูดว่า She has an umbrella. She has an umbrella. แปลเป็นไทยก็คือ เธอมีร่มอยู่หนึ่งคันค่ะ คราวนี้เราก็ไปดูกันเลยว่า การที่เราจะพูดว่า ฉันมี เธอมี เขามีเนี่ย พูดอย่างไรในภาษาอังกฤษนะคะสำหรับการให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเองว่ามีสิ่งของหนึ่งสิ่งนะคะ รูปประโยคก็คือ I ตามด้วยคำว่า have และตามด้วย a หรือ an และตามด้วยชื่อสิ่งของค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I have a doll แปลว่าฉันมีตุ๊กตาหนึ่งตัว หรืออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ I have an umbrella ฉันมีร่มหนึ่งคันค่ะ นักเรียนสังเกตไหมเอ่ยว่า เอ๊ะ ทำไมคำว่าตุ๊กตาถึงมี a นำหน้า เรียกว่า a doll และคำว่า umbrella คำว่าร่มเนี่ย ทำไมถึงมี an นำหน้า ก็คือ a จะใช้นำหน้าคำนามเอกพจน์ที่ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะ และ an จะนำหน้าคำนามเอกพจน์ที่ขึ้นต้นด้วยเสียงสระ a e I o u ในที่นี้นะคะคำว่า doll ที่แปลว่าตุ๊กตาเนี่ย เป็นคำนามเอกพจน์ก็คือคำนามที่มีแค่หนึ่งเดียว มีแค่หนึ่งเท่านั้นนะคะ ก็เลยต้องมี a หรือ an นำหน้า คราวนี้คำว่า doll เนี่ยเป็นตัว d เป็นเสียงพยัญชนะ ก็เลยใช้ a ตัว a ตัวเดียวเนี่ยนำหน้า แต่คำว่า umbrella ที่แปลว่าร่มเนี่ย มีเสียงสระ u นะคะ ขึ้นต้นก็เลยต้องใช้ an นำหน้านั่นเอง แตกต่างกันแค่นี้เองนะคะอ่ะ คราวนี้มาดูการให้ข้อมูลเกี่ยวกับคนอื่นว่ามีสิ่งของหนึ่งสิ่ง รูปประโยคนะคะ he she ตามด้วย has และตามด้วย a หรือ an และตามด้วยชื่อสิ่งของค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายจะใช้คำว่า he ที่แปลว่าเขา แต่ถ้าเป็นผู้หญิงจะใช้คำว่า she ที่แปลว่าเธอค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ He has a bag ก็แปลว่าเขามีกระเป๋าหนึ่งใบค่ะ She has an umbrella ก็แปลว่าเธอมีร่มหนึ่งคันค่ะ นักเรียนไม่งงนะคะว่าทำไมมี a หรือ an นำหน้าต่างกันนะคะ ครูบอกแล้วเนาะว่า a จะใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะ ในที่นี้กระเป๋านะคะ มีตัว b นำหน้า ตัว b เป็นเสียงพยัญชนะนะคะ ก็เลยใช้ a ค่ะ แต่คำว่า umbrella ที่แปลว่าร่มเนี่ย มีเสียงสระ u นำหน้าเลยใช้ an นะคะ เลยใช้ an คราวนี้ทำไม he ที่แปลว่าเขา แล้วก็ she ที่แปลว่าเธอเนี่ยถึงใช้คำว่า has แล้วทำไม I ที่แปลว่าฉันถึงใช้คำว่า have เด็กๆจำไว้นะคะคำว่ามีในภาษาไทยเนี่ยแตกออกเป็นสองคำในภาษาอังกฤษค่ะ ก็คือคำว่า have h a v e และคำว่า has h a s นั่นเองคำว่า have จะใช้กับประธานที่เป็น I ค่ะ ที่แปลว่าฉัน และคำว่า has ที่แปลว่ามีเนี่ย เช่นกันเนี่ย จะใช้กับประธานที่เป็นคำว่า he ที่แปลว่าเขา และคำว่า she ที่แปลว่าเธอค่ะจำง่ายๆคือ I ใช้ have he กับ she ใช้ has ค่ะ หลังจากเรียนแล้วนะคะ เราก็มาลองทบทวนโดยการทำแบบฝึกหัดกันเลยเนาะ ก็ขอให้ตั้งใจทำนะคะ แบบฝึกหัดก็คือ มีรูปประโยคมาให้ แล้วก็ให้เราสังเกตประธานให้ดีว่าเป็น he she หรือเป็น I และประธานตัวนั้นที่ให้มาเนี่ยใช้คำว่า have หรือคำว่า has มาทวนกันก่อนทำนะคะคำว่ามี ภาษาไทยเนี่ยแบ่งเป็นคำภาษาอังกฤษคือคำว่า have และคำว่า has คำว่า have จะใช้กับประธานที่เป็นคำว่า I ที่แปลว่าฉัน แต่คำว่า has จะใช้กับประธานที่เป็นคำว่า he ที่แปลว่าเขา และคำว่า she ที่แปลว่าเธอนั่นเอง อ่ะ คราวนี้มาดูประโยคที่ให้ประโยคแรกนะคะ He จุดจุด a book อ่ะ ดูจากรูปก็คือเขาเนี่ยมีหนังสืออยู่หนึ่งเล่ม อ่ะคำว่า he เนี่ยแปลว่าเขาจะใช้คำว่า have หรือคำว่า has ดีคะเด็กๆ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักตอบดังๆในใจเลยนะคะคำว่า he ใช้คำว่า has ค่ะ วงกลมไปเลยอ่ะอ่านพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ He has a book. He has a book. แปลว่าเขามีหนังสือหนึ่งเล่มค่ะ เด็กๆไม่งงนะคะว่าทำไมคำว่า book ถึงมี a นำหน้า เพราะว่า book แปลว่าหนังสือหนึ่งเล่ม การที่มีแค่สิ่งเดียวเนี่ยจะต้องมี a หรือ an นำหน้าเสมอ ในที่นี้คำว่า book มีตัว b เป็นเสียงพยัญชนะขึ้นต้นเลยใช้ a นะคะอ่ะไปข้อต่อไปค่ะ เขาให้คำว่า she จุดๆ a plane ดูจากรูปก็คือเธอมีเครื่องบินอยู่หนึ่งลำอ่ะจะพูดยังไงดีในภาษาอังกฤษ เธอมีเครื่องบินอยู่หนึ่งลำ ตอบดังๆในใจเลยค่ะ ใช้คำว่า have หรือคำว่า has คะเด็กๆ have หรือคำว่า has คะคำว่า she ที่แปลว่าเธอก็ต้องใช้คำว่า has เนาะอ่ะคราวนี้ลองพูดพร้อมกันนะคะ She has a plane. She has a plane. แปลเป็นไทยก็คือ เธอมีเครื่องบินอยู่หนึ่งลำค่ะคำว่า plane ที่แปลว่าเครื่องบินเนี่ยก็มีเสียงพยัญชนะขึ้นต้นเลยใช้ a นะคะอ่ะไปต่อค่ะเขาให้คำว่า I จุดๆ a dog ดูจากรูปก็คือ ฉันเนี่ยมีสุนัขอยู่หนึ่งตัวอ่ะจะพูดยังไงดีภาษาอังกฤษ ใช้ have หรือ has ดีคะเด็กๆ ใช้ have หรือ has ดีประธานเป็น I ที่แปลว่าฉันก็ต้องใช้ have เก่งมากค่ะ ใช้ have ที่แปลว่ามีนะคะ อ่านพร้อมกันค่ะ I have a dog. I have a dog. แปลเป็นไทยก็คือฉันมีสุนัขอยู่หนึ่งตัวค่ะคำว่า dog มีเสียง d พยัญชนะขึ้นต้นเลยใช้ a นะคะอ่ะไปต่อค่ะเขาให้ประโยค he จุดๆ a cat he จุดๆ a cat เขามีแมวอยู่หนึ่งตัวจะพูดยังไงดีคะ ใช้ have หรือใช้ has ดีคะเด็กๆ ใช้ have หรือใช้ has ดีคำว่า he ที่แปลว่าเขาเนี่ยก็ต้องใช้ has เนาะ เก่งมากค่ะเด็กๆ very good งั้นลองอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ He has a cat. He has a cat. แปลว่าเขามีแมวอยู่หนึ่งตัวค่ะคำว่า cat เป็นตัว c นำหน้าเป็นเสียงพยัญชนะนะคะ ก็เลยใช้ a ค่ะ ก็เลยใช้ a ค่ะ คราวนี้มาดูข้อต่อไปค่ะ เขาพูดว่า she จุดจุด an umbrella she จุดจุด an umbrella เธอมีร่มอยู่หนึ่งคัน พูดยังไงดีคะเด็กๆ ใช้ have หรือใช้ has ดีคะ ใช้ have หรือใช้ has ดี she แปลว่าเธอนะคะ ต้องใช้ has เก่งมากค่ะ ลองอ่านพร้อมกันนะคะ She has an umbrella. She has an umbrella แปลว่าเธอมีร่มอยู่หนึ่งคันค่ะ umbrella ที่แปลว่าร่มเนี่ย มีเสียง u เป็นเสียงสระขึ้นต้นนะคะ ก็เลยใช้ an นำหน้าไม่งงเนาะ อ่ะ คราวนี้ไปดูข้อสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่า I จุดจุด an umbrella. I จุดจุด an umbrella อ่ะ ข้อนี้ประธานไม่ใช่ she เหมือนข้อที่แล้วแล้วเนาะ ประธานเป็น I ที่แปลว่าฉันนั่นเอง เพราะฉะนั้นใช้ has หรือใช้ have ดีคะ ใช้ has หรือใช้ have ดี ก็ต้องใช้ have เก่งมากค่ะ ลองอ่านพร้อมกันเนาะ I have an umbrella. I have an umbrella แปลเป็นไทยก็คือ ฉันมีร่มอยู่หนึ่งคันค่ะ ไม่งงนะคะ ครูบอกแล้ว umbrella มีเสียงสระ u ขึ้นต้นเลยใช้ an นะคะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับความตั้งใจอีกเช่นเคยค่ะ Thank you for your attention. You did a very good job. หนูก็ทำตั้งใจเรียนได้ดีมากเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ครูก็ขอตัวลาไปก่อน Goodbye, thank you and see you ค่ะ.